สวัสดีครับทุกคน เต็งไทยสตอรี่ EP ที่ 7 วันนี้อยู่กันที่ เมืองปิล็อกนะครับ ผมใช้ มอไซค์นะครับ เวสป้าคันนี้เดินทางมา ที่เมืองปิล็อกนะฮะ เดินทางมาคนเดียวนะครับ ซึ่ง บอกเลยว่าเมืองปิล็อกในความคิดของผม ตอนที่ยังไม่ได้มา รู้สึกว่ามันก็แค่หมู่บ้านเล็กๆนะหมู่บ้านหนึ่ง จนมาถึงจุดชมวิวก่อนจะ เข้าหมู่บ้านอีต่องนะครับ การเดินทางมาร่วม 6 ชั่วโมงนะครับ ก็รู้สึกว่าผ่อนคลายลงนะ เขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านแห่งสายหมอกนะครับ ตอนแรกมาก็ไม่เจอหมอกเลย แล้วก็บรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไปฮะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะหมู่บ้านนี้ เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่รู้สึก อบอุ่นมากๆครับ มากๆจนรู้สึกว่า เป็นเหมือนบ้าน ประมาณนั้นเลยฮะ การเดินทางมาครั้งนี้บอกเลยว่า หมู่บ้านเล็กๆที่ ไม่มีอะไร ดูธรรมดา ธรรมดามาก มากๆกลางหุบเขาด้วย มันทำให้ผมหลงเสน่ห์ หลงความเป็นปิล็อก หลงความเรียบง่าย บางสิ่งบางอย่างที่นี่ผมรู้สึกว่า มัน ไม่เหมือนที่ใดๆเลย เท่าที่เคยไปมานะ การจุดตะเกียงธรรมดาธรรมดามัน อบอุ่น แสงไฟที่แบบ เกิดจากเครื่องปั่นไฟ มันบอกไม่ถูกจริง หลายๆอย่างที่ปิล็อกนะฮะถ้าเกิดไม่เดินทางไปด้วยตัวเอง ผมเชื่อเลยว่าไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกนี้หรอก สำหรับการเดินทางครั้งนี้ผมว่ามันยากที่จะอธิบาย ให้หมดภายใน EP เดียวนะฮะ ฝากติดตาม EP ต่อไปกันด้วยนะครับผม